เป็นไงครับแขกรับเชิญเราสองคน สมบุกสมบันมากวันนี้ อะไรกันเนี่ย
เปิดไหม
คุณตามเข้าไปเร็ว
นะครับ อากงอารมณ์เดี๋ยวเปียก
โอ้ไม่ต้องละค่ะ มาแล้วครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
เราจะเรียกเขาว่ายังไงดีเจหญิงเจชาย
เจ๊หญิงเจ๊ชายก็
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
เป็นเราไม่ตื่นเต้น
เซอร์ไพรส์จัดเลย
เพราะเราไม่ค่อยมีสาระเอาเขามากินข้าวไม่รู้จะคุยอะไรกัน
<laughs>
นี่เป็นครั้งแรกที่ทำสคริปต์แบบจริงจังนะเพราะเกรงใจสองท่านนี้แบบ
อ่า อุ้ยยินดีค่ะ
ทำอะไรต้องแบบมืออาชีพนิดนึง
เพราะระดับบนบนของประเทศ
เขาเรียกบนประเทศแล้วนะไม่ได้นะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
อันนี้เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็สั่งมาให้แล้วอันนี้เขาเรียกว่าออเดิร์ฟนะ
ออเดิร์ฟ
ใช่ช่วง
เดี๋ยวอีกนิดนึง
นี่คือออเดิร์ฟ
แรกเลย
เดี๋ยวให้น้องเขาสั่งกันเองว่าเขากินอะไรบ้าง
ใช่
เอาวันนี้ลุงตั้มกลับมาได้ข่าวลาออกจากเรื่องปิ้งวิ่งปิ้งย่างไปแล้ว
จะพูดว่าโสดก็เอา
แหม พี่ๆครับผมขอลาออกจาก playlist
โอ้โห ไม่มีสลดด้วยนะเราอ่ะ เป็นคนสร้างเรื่องด้วย
ครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งครับต้อนรับลุงตั้มกลับมาเรื่องวิ่งและปิ้งย่างพี่เห็นเขาฟิตเนสไม่รู้ด้วยว่าเขาวิ่งอยู่อะตอนแรกที่แบบ contact ไปแบบน้องเจพี่ขออนุญาตฝากเสื้อให้ใส่หน่อยอย่างเงี้ย
อ่า
น้องเจเพิ่งมาวิ่ง
ใช่
หรือว่าวิ่งอยู่ตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่รู้หรือว่ายังไงฮะเนี่ย
สักพักแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเจอะแบบเป็นสายฟิตเนสเลย
อ๋อ อือหือ อ่าฮะ
ก็คืออยู่ในยิมอย่างเดียว แล้วก็เกลียดการวิ่งมาก
อืม
ใช่
sub 50 หรือ
เจหญิง
sub 60
เจหญิงซับ
sub 60
แต่
วัน
ว่าเจ
sub one
60 ใช่
หญิงก็เหมือนเป็นเหมือนซับหนึ่งเป็นขนมแล้ว
อ๋อเขาเรียกว่า
ก็เกือบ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 
เกือบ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 
ขนม
เขามีเป้าหมายไปงานมินิมาราธอนทุกครั้ง
อ่า ใช
ต้อง sub 60เท่านั้น
่ ใช่ค่ะใช่เราจะต้องทำให้ขนมให้ได้
<laughs> นี่ นี่คือสายฟิตเนสสาย running นี่ก็สาย running แต่เราพามากิน
แต่ ผมเคยเกือบ sub 30นะกง
ระยะ
5 โล
เฮ้ยได้อยู่คุณตั้ม
โอ้ หอบแบกเลยไป20 วิเกือบ sub 30แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยได้นะ
อุ้ยได้นะ
เอาได้พัง
ก็เพจหกอยู่นะ
JR นี่คืออยู่ในวงการรีวิวรองเท้ามานานมากแล้วใช่ไหมครับ
ก็จริงๆก็ประมาณปีนิดๆอะไรอย่างงี้ใช่ครับก่อนหน้านี้ก็วิ่งก็จริงๆก็เริ่มวิ่งพร้อมๆกัน
ปีนิดๆเอง แล้วปีนิดๆเนี่ยกว่าจะรีวิวได้คู่หนึ่งต้องขออนุญาตหลายด้านไหม
ไม่ขอครับ
ไม่ก็
ไม่เคยขอ
เมื่อกี้ได้ข่าวว่าอะไรนะรู้พร้อมๆกันกับพวกเรา
ไม่เคยขอ ใช่ครับทุกคนจะรู้พร้อมกัน
อันนี้เราก็เพิ่งรู้เซอร์ไพรส์ที่ไหนเลย
คือเขาซื้อคู่ไหนมาเขาไม่พูด
โอ้ ก็ไม่พูด
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยแหละเออเราก็เลยไม่เห็นไง
เราเป็นคนนอกเรามองเข้าไปเวลารับ
เออ
โพสต์คลิปเมื่อไหร่โพสต์คลิปเมื่อไหร่น้องเจเขารู้พอพวกเราเมื่อนั้น
คิดว่ารับคู่
ใช่ก็รู้เมื่อนั้นว่าอ๋อซื้อคู่นี้มาเหรอเพราะว่าแต่ว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งก็คือแบบ
เฮ้ยคุณตั้ม
เฮ้ย20,000เลยเหรอคู่นั้นอ่ะอย่าซื้อเลยอัน
โอ้
เอ้า
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เนี้ยเคยพูดไว้ก็คิดว่านางอ่ะไม่น่าจะซื้อเพราะเราเตือนแล้วว่ามันแพงนะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราคิดว่ามันตอนนั้นน่ะคู่นั้นน่ะ
ปรากฏ
หมูปุ๊บเฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวกินไม่อร่อย
<laughs> ปรากฏว่าเฮ้ยมาแล้วก็ ก็เข้าใจได้ว่าเออก็แบบเนาะ สักครั้งในชีวิตอะไรอย่างนี้เออ
แต่มันคุ้มนะระดับแบบ performance แบบน้อง JR อย่างเงี้ยมันใช้ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาคุยอีกรอบนึงเดี๋ยวปิ้งก่อนปิ้งก่อนน้องมากันสองคนนะ ไม่รู้ผมจะได้มีช็อตเด็ดหรือเปล่านะ ต้องขออนุญาต JR ล่วงหน้า JR ยังไม่รู้ว่าช็อตเด็ดคืออะไร
มันก็ไม่รู้
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าน้องเจรู้ไหมว่าช็อตเด็ดคืออะไร สำหรับคนที่มา ร่วมโต๊ะปิ้งย่างกับอากงอะมันต้องมีช็อตเด็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้คุณตั้มก็ไม่รู้เหรอ เดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิป เอาไว้ท้ายคลิป ตอนนี้ยังรู้สึก ยังเขินๆในการกินกันอยู่เลยเพราะอากงเนี่ย
ละลายพฤติกรรมก่อน
ออเดิร์ฟใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งกันของจริงแล้วตอนนี้ น้องเจก็ยัง
ยังไม่ของจริงเหรอ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
<laughs> นี่ดูน้องเจออเดิร์ฟจริงๆ
นี่ออเดิร์ฟ
ผักล้วนๆผัก
กินแบบผัก
90% เนื้อ 10% นะครับออเดิร์ฟน้องเจ
เฮ้ยผมก็กินผักนะ
บุฟเฟ่ผักหรือเปล่า
โอ้โหน้องตั้มกินผัก
ถนัดกินหญ้าโดนมาเยอะ
<laughs> ไม่ธรรมดานะปิ้งย่างเทปนี้ แขกรับเชิญสองท่านเซอร์ไพรส์มากๆโอ
กินผักโชว์ค่ะ
หล่อสวย้ทั้งคู่
ไม่สร้างภาพแล้วบอกตรงเห็นกับตา เขากินเนื้อกันจับจับเจ้าอันนี้เขากินผักทีละชิ้นทีละชิ้น
เนี่ยเรากินเนื้อตาม
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องมีช็อตเด็ดน้องเจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน JR ขออนุญาตล่วงหน้านะครับ
ครับ
ช็อตเด็ด รู้ออกคืออะไร
ไม่รู้
อยากรู้แล้วเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันเนี่ย
ช็อตเด็ดกับอากงไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหลังๆเนี้ยพี่จะเห็นเวลาน้องเจ ไปงานวิ่งเนี้ยมันจะมีทำคลิปมันๆกันแบบเป็นธีม
อ่า
ใช่ไหมธีมอาบน้ำธีมเต้นหรือธีมสัมภาษณ์อะไรที่แบบเอามาขึ้นเร็วขึ้นเร็วแบบมันๆเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ไอเดียแบบแชร์กันเองไหมหรือว่าแบบไอเดียน้องเจแบบล้วนๆเลย
ไอเดียส่วนใหญ่จะเป็นเจคิดหมดเลย
อ๋อเหรอในการทำคลิปวิ่งเวลาออกงานแต่ละครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วคนนี้ก็จะเป็นคนถ่าย
อ๋อ
เจชายก็จะเป็นคนถ่าย เราก็อาจจะแบบ
<laughs> เออ
ช่วยถามแบบว่าเออสะดวกเข้ากล้องไหมจริงๆหาคนเข้ากล้องอ่ะยากนะ
ใช่เหรอ
บางคนจะแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ยเออถามว่าถ้าเรารู้จักกันอย่างเงี้ยก็แบบอย่างล่าสุดก็มีหาพี่ตั้มไป
อ๋อ อ่าอ่า อ่าฮะ
เออก็แบบอ่ะคนกันเองอยู่แล้วอะไร
เออ
ที่ตามไปโด
แบบไม่เขิน
สะดุ้งเลย
นอะไรมาไปโดนธีมไหนมา
รองเท้าชอบรองเท้าอะไรที่สุด
รองเท้า
รองเท้าฟรี
ถามว่าเออ ถามว่ารองเท้าฟรี
เออ
คนมาเม้นกันใหญ่เลยว่าผมก็ชอบรองเท้าฟรีครับ
ไหวตัวทันนะเนี่ยรับมุกให้ได้พวกแอดมินกันเองอะแบบก็ชอบน้องเจนะเฮ้ยต้องส่งให้แกทุกครั้งเลยนะเวลามีเสื้อใหม่ไงเพราะเห็นน้องเจกันใส่
อ่า
เสื้อเราอย่างเงี้ยเราก็ดีใจเฮ้ยน้องเจใส่บ่อยน้องเจ
ใส่บ่อยใส่บ่อย
ต้องบอกเมื่อก่อนใส่อ่ะไปสัมภาษณ์แล้วคลิปสัมภาษณ์นั้นแล้วก็จะมีคนถามตลอดเลยว่าซื้อเสื้อที่ไหน
ใส่บ่อย เออ เออ เออ
เออเจ๊ก็บอกว่าแต่เสียดายมันจะไม่มีหน้าร้านไอจีเนาะมันต้องแบบเข้ากลุ่มไปสั่งอะไรเงี้ยก็เจ๊ก็บอกไปแหละว่าเออเข้าไปในกลุ่มเลยค่ะ
แต่ อ่า ฮะไม่มีไม่มี เออ แล้วมันสนุกดีนะเวลาเห็นเจเขาทำคลิปอย่างเงี้ย short clip short clip สั้นๆสั้นๆแล้วเอาแต่ละคนแต่ละคน มันเป็นไอเดียใช้ได้นะ
เห็นเสื้อเราลายเยอะอย่างเงี้ยยอดแจกถล่มทลายนะ
นี่ของจริงนะนามาดนามาด นามาดบอก
แต่
ยอดแจกแซงยอดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คน
เราเน้นแบบว่าเราเน้นให้ทุกคนได้ใส่เนาะเราไม่เน้นกำไร
เออ เวลาเรามาวิ่งในนะกลุ่มก้อนของพวกเราอ่ะ สาวๆเพื่อนๆเราเงี้ยหรือหนุ่มๆที่ในวงการรองเท้าเราคิดว่าเขาโอเคกับการรีวิวโอเคกับการ present งานวิ่งของเราไหมแบบแต่ละคนช่วยเหลือกันแต่ละคนเฮ้ยพี่เจทำแบบนี้ดีเลยน้องเจทำแบบนี้ดีจังเลยน้องเจอาร์รีวิวแบบนี้ชอบชอบชอบอย่างเงี้ยมัน feedback ดีไหม
ถ้าใน feedback ของแบบเพื่อนเพื่อน influ ด้วยกันเหรอ
อ่า อ่าฮะใช่ใช่
ก็จะมีบางคนก็มาเม้นต์มาแบบมาแชร์มาไลค์อะไรอย่างงี้บ้างแต่ถามว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนอื่นมากกว่า <laughs> จะเป็นแบบคนทั่วไปมากกว่า
<laughs> ก็ มันจะมีแบบคนทั่วไปอะที่แบบไปเจอนางฟ้าไปเจอสายหล่อสายสวยเงี้ยแล้วจะให้เขาทำอะไรมันๆตลกตลกอันนี้แกโซโล่เองเลย
เออ
เราลองทำเอง
ใช่
<laughs> แล้ว มันก็น่ารักมันก็ดูน่า แบบน่าคลิกตามเลื่อนตามไปเรื่อยๆเลยนะครับ
เป็นสีสันในวงการวิ่งค่ะ
ขอบคุณครับ เห็นไหม
จริงๆแบบว่าอยากให้เจสัมภาษณ์หัวข้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออปะ หลังไมค์มาบอกก็ได้คอมเมนต์มาบอกก็ได้เลยนะ
อ๋อ น้องเจฝากตามสาวนี้พี่ทีเออ
ว่า หัวข้อนี้เอ อ Apex Beat คือรองเท้าคู่แรกที่เจทำ sub 1 ครั้งแรกเจใส่ Apex Beat
เอาแล้ว
อุ้ยเอา
อันนี้จริงๆไปดูรูปได้เลยในโคราชมาราธอนสนามที่เจทำ
เออ เออ
sub 1 ครั้งแรกในชีวิตคู่
ปีที่แล้ว
ขอบคุณมากๆอ๋อ
นั้นเจชายเป็นคนซื้อ
เอาเหรอ
เจอะยืมมาลอง
ซื้อเองด้วยเหรอ
เองก็เลยเอง
อ่าอ่า
ยืมมาลองเออเป็นไงวะเพราะว่าโอเคโปรสามมันกัดไง
อ่าฮะ
ก็ ลองดูซิเห็นว่าเป็นแบบ เป็นคู่ที่แบบว่าเออซ้อมก็ได้หรือว่าใส่แข่งก็ได้อย่างเงี้ย
มันก็เป็นกระแสช่วงหนึ่งนะสำหรับ
ใช่ช่วงแบบ
ใช่
เอเปกอ่ะ
แรกๆก็แบบกระแสดีมาก
ก็
ก็ทั้งคนปั่นเองอ่ะทั้งสปอนปั่นทั้งแบบคนที่ซื้อใช้เองเงี้ยเมื่อกี้น้องน้องเขาถามกงว่ากงมาวิ่งได้ยังไง
ใช่
อากงก็เล่าเล่าเล่าไปเล่าเหมือนกับที่ทุกคนเคยถามว่าอากงวิ่งเวลาอากงเพราะอากงอ้วน เพราะนั้นพี่จะถามน้องทั้งสองคนบ้างทั้งน้องเจทั้งน้องเจอา
อ่า
น้องเจโอเคแกฟิตเนสมาแบบ performance เต็มที่อยู่แล้วน้องเจเพิ่งมาวิ่งได้เท่าไหร่นะ2 ปี
ใช่จริงๆ
โอกัน
JR
จริงๆอ่ะโอเคเจอะวิ่ง
อือหือ อ่า
indoor ตลอดเลยวิ่งลู่แล้ว
อืม
สายฟิตเนส
เวลาวิ่งลู่อ่ะก็คือวิ่งลู่วิ่งที่ฟิตเนสอะไรเงี้ยก็วิ่งแค่30
ใช่
นาทีอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็ไป weight ต่อ
อ่าฮะ
เราจะมีโปรแกรมว่าเออเรา weight เท่านี้นะแล้วเราวิ่ง
อ่าฮะ
cardio ประมาณ30 นาทีนะอย่างเงี้ยค่ะแบบเวลาเข้าฟิตเนสครั้งหนึ่งซึ่งแบบ
อ่าฮะ ครับ
เราไม่เคยคิดเลยนะว่าจะไปวิ่งข้างนอกอ่ะ จนเจเน
อ่าฮะ
เจนี้แหละมา
ใช่เป็นจุดเริ่มต้นก่อนคือตอนแรก
ใช่
อ๋อ
ที่เริ่มวิ่งอ่ะเพราะว่านางอะบ่นว่าแบบทำไมไม่ออกกำลังกายเลย
เออ บน
ถูก
บน JR
คือคบกันมา2
ใช่
ปีอ่ะ
<laughs> เออ
ใช่ป่ะตอนนั้นน่าจะใกล้ๆจะ 2 ปีแล้วแล้วเจอะ
อ่าประมาณนั้นใช่
เออ
ก็แบบไลฟ์สไตล์เจก็คือเข้าฟิตเนสเข้าฟิตเนสเข้าฟิตเนส
อืม
อ่าฮะ
ส่วนคนนี้ก็คือเดินห้างเดินห้างเดินห้าง เออเราก็แบบว่า
เออ
เออทำไมไม่ออกกำลังกายเลยไม่เห็นเลยเราก็ห่วงเขาว่าเออเขาจะแบบป่วยง่ายหรือสุขภาพไม่ดีในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออฮะ
เออเราอยู่ดีๆวันนี้คืนนี้เขาก็บอกว่าเขาไปซื้อรองเท้าวิ่ง
เราไปซื้อรองเท้าวิ่งเราวิ่ง
เออก็ไปเห็นรองเท้าวิ่ง่
ใช
คู่แรกของเขาแล้วก็ เออแล้วเขาก็เห่อะมากเลยนะเขาดู
จำได้ไหมรุ่นไหนคู่
พอตาเขาเป็นประกาย
อือหือ
แต่พอเขาจับรองเท้าแล้วอ่ะเขาตาเขาเป็นประกายแล้วก็
เออ
เวลาเขาไปอย่างเงี้ยเขาก็ดูแบบว่าเฮ้ยเขาอยู่กับสังคมได้ด้วยเหรอเพราะ
enjoy
<laughs>
คนเนี้ยเขาเป็น introvert ค่ะ
เออเออ อ้าวโอ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้
อ๋อ
เขาไม่มีเพื่อนคือแบบเขาไม่
เออ
hang out กับใครเลย
อ่าฮะ
เออเขาจะอยู่กับตัวเองเป็น introvert แล้วก็แบบโอเคเพื่อนที่สนิทก็คือเจลาโต้
อืมอืม
<laughs> ก็คือทั้งแฟนเป็นทั้งเพื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
ไงล่ะ
เขาไม่
เออ
จากบอส
hang out กับใครเลยจริงๆแบบ
อ่าฮะ
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยกับเพื่อนสมัยเรียนเขาอย่าง
อือหือ
เป็นไงล่ะจาก
เงี้ยค่ะ เออ
แต่มันก็
บอสตันสู่รีโว
แต่มันก็คือ balance กันได้ทั้งสองท่านทั้ง JR ทั้ง J ทั้งน้องเจ
เออแล้วแบบพอ
balance กันแบบเอาทำให้แบบชีวิตคู่มันราบรื่นอ่าฮะ
ใช่คือแบบพอเราเห็นเขาถ่ายรูปอยู่กับคนอื่นอ่ะเขาไปคอร์ดอาดิดาส
อ่าฮะ เออ อ่าฮะ ครับผม
แล้วเขาก็แบบอยู่เฮฮาลงรูปมีเพื่อนเราก็สงสัยแล้วเราต้องไปคุมความประพฤติหน่อยแล้วเราต้องไปสืบหน่อยแล้วว่ามันมีอะไรวะ
เออพฤติกรรมเปลี่ยนไปพฤติกรรมเปลี่ยนไป
เออ
เออพฤติกรรมเปลี่ยนไปมันมีอะไรที่นั่นหรือเปล่า
พฤติกรรมเปลี่ยนไป
เหมือนกันเด้พฤติกรรมเปลี่ยนไปอ่ะต้องชื่นชมนะคุณตั้มเพราะว่าอย่างน้อยๆพอได้มาใช้ มาเป็นมาจอยเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันอย่างเงี้ย
แล้วเป็น balance คู่ที่โคตรดีเลย
แล้วแบบเออแล้วนี่ก็วิ่งเต็มที่นี่ก็ออกกำลังกายเต็มที่แล้วฝ่ายหญิงห่วงฝ่ายชายทำไมเธอไม่ออกกำลังกายทำไมเธอไม่อะไรนู่นนี่บ้านบ้าง
ไม่
ก็เลยลากมาด้วย
สุดท้ายฝ่ายชาย พาฝ่ายหญิงไปทำซับตั้งเป้าให้ฝ่ายหญิงซะงั้นใช่ไหม
ก็
ใช่
จริงๆก็นั่นแหละก็คือพอเราเห็นเริ่มเห็นเขาลงรูป
อ่า
เขาเริ่มมีสังคมใหม่แล้ว
เออ
เราก็เขาชวนด้วยนะ
โอ้โห พูดซะน่าน้อยใจยังมีสังคมใหม่
เออ เขามีสังคมใหม่จริงๆเราก็รู้สึกว่าเออดีนะเออให้เขาแบบไปมีแบบมีเพื่อนมากขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ อ เออ เออ
แต่ว่า
อันเนี้ย เอาต่อเลยต่อเลย
เออก็เลยแบบเขาก็ชวนแหละแต่เราตอนแรกเราไม่ไปแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไปก่อนแล้วก็ไปครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยชิบหาย
อ่า อ่า <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้
เออ เออ
ครั้งแรกไปขอดเหนื่อยแล้วกับครั้งแรกที่วิ่งในสวนรถไฟแล้วล่ะ
ส่วนลุม
ไม่สวนลุมได้ปะ
300 เมตรแรกอ่ะ
เออ
ใช่
ทำไมมันเหนื่อยจังอ่ะ
สำหรับเจใช่ไหมสำหรับเจใช่ไหม
ใช่
เออ
จาก indoor มา outdoor อ่ะ
ใช่ตอนแรกอะถามเขาก่อนว่าแบบ indoor เคยวิ่งเท่าไหร่นางบอกแบบเฮ้ย10
เออ เออ
โลสบาย
เออ
พาไปสวนลุม300 เมตรตุย
เฮ้ยแต่พี่ก็เป็นนะแบบพี่วิ่งสนามกีฬาลู่ส้มอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
มันวิ่งได้เว้ยแต่พอไปออกในสวนเงี้ย
พอเราเจอแบบบรรยากาศแบบเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
มันเหนื่อยอ่ะทำไมมันไม่เหมือนวิ่งในสนามกีฬาวะ
ใช่
ใช่
เออ แล้วนี่แบบจาก indoor ในรูปปุ๊บเข้าสวนลุมเลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะที่300 เมตรจะตุย <laughs> ไม่แปลกไม่แปลก
ร้อน
ไม่แปลกอากงเป็นพยานได้
ร้อนมาก
เดี๋ยวก่อนนะผมได้ยินมาว่าสองคนเนี้ย กำลังทำธุรกิจร่วมกันอยู่ธุรกิจหนึ่งคล้ายๆผมเลยแต่ธุรกิจเนี้ยผมมองว่าเขาเหมาะสองคนเขาเป็นคนที่มีแบบว่า
แหมต้องได้
แนวแฟชั่นหน่อยมีสไตล์อ่ะ Reflection ใน
Reflection BKK
BKK อ่ะบอกเลยให้เจ้าตัวเล่าให้ฟังเลย
ใช่ไหมครับ Reflection BKK ขอแนะนำเลย เป็นแบรนด์ที่สองนี้คิดขึ้นมาวางแผนกันมา
อ่า ใช่ครับ
แบบจริงจังมาก
ใช่
แน่นอนก็ที่มาก็คือตามตัวเลยชื่อแบรนด์ก็คือเป็นแบรนด์ที่เราต้องการที่จะแบบ reflect
อ่าฮะ
นักกีฬาแต่ละคนใช่สะท้อน
สะท้อน
สะท้อนความเป็นตัวตนมุมมองอ่า
มุมมองของแต่ละคนว่า เป็นยังไงบ้างอาจจะไม่จะคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งแบบวิ่งไกลขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องแบบวิ่งแรงวิ่งเร็วอะไรแต่แบบให้ออกมาออกกำลังกาย
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ออกมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเงี้ย
อืมเทคโนโลยีอะไรที่แบบน่า น่ามีไว้ในครอบครอง
ก็
อ่า
อันดับแรกเลยจะเป็นเนื้อผ้าเนาะที่แบบว่าเป็นโพลีเอสเตอร์100%นะครับซึ่งประโยชน์ของมันก็คือแน่นอนว่าเบาแล้วก็ระบายอากาศดีแห้งไวครับ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
แล้วก็อย่างหนึ่งที่แตกต่างเลยก็คือเราใช้เป็นเทคโนโลยีการรีดกาวก็คือไม่มีตะเข็บทั้งตัวครับ อ่ะเวลารีดกาวเนี่ยคนก็จะมักจะแบบมีข้อกังวลนะว่าแบบมันจะขาดง่ายไหมอะไรเงี้ยเราเย็บเสริมให้ด้วยเพื่อป้องกันนะครับ
เออ ในจุดที่สำคัญ
ใช่จุดที่สำคัญอย่างเช่นหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ย
เย็บเสริมให้ด้วยแต่ว่า แต่ถ้าแบบตรงเนี้ยโอเคตรงขอบเนี้ยอาจจะไม่มีอะไรเพราะว่ามัน
ใช่ครับ อืม
ผมไปวิ่งมาผมยังพี่ยังไม่เคยนมเลือดออกอ่ะไม่เคยโดนบาดแต่ว่าหลายๆท่านก็มีแบบวิ่งมาแบบเห็นรอยแดงอย่างเงี้ย
ไม่เคยบาด อ่าใช่ วิ่งลงบาด บางทีแบบ
ใช่
อ่าฮะ
เนื้อผ้ามันบาดอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
อ่า เออ
แล้วก็มีแบบการผ่าชายเสื้อเนาะเพราะเสื้อวิ่งอ่ะบางตัวครับถ้าแบบเราไม่ผ่าข้างล่างอ่ะเวลาวิ่งอ่ะมันจะรัด
อ่าฮะ
ใช่
ผ่าชายเสื้อไงเอ่ยผ่าข้าง
ผ่าข้าง
แหวกข้าง
อ๋อแหวกอ่า
แหวกข้างล่างครับใช่
สีเปิดตัวครั้งแรกเนี้ยตั้งใจเลยไหมว่าต้องเอาสีนี้แบบ
นี่เลยครับ
เบาสวยสบายใส่แล้วแบบ
inspire จากคนนี้
พลิ้ว
หน้าที่การเลือกสีการคิด
อ่าฮะ
แรงบันดาลใจก็คือเจเนี่ยแหละค่ะ
เจลาโต้อ่า
คือ คือเจอะซ้อมวิ่งแล้วเจก็ซ้อมเช้าด้วยแล้วเจก็ซ้อมเย็นด้วย
อ่าฮะ
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งอะที่ซ้อมแล้วเราเงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าเรารู้สึกว่ามันสวยจังอะ
อ๋ออ่าอ่า
อยากจะเอาตรงนั้นอะเก็บไว้อะ save เก็บไว้ตรงนั้นได้ไหมไอ้ที่เราเห็นอะ
อ๋อ
โอ้
เออบางทีเราวิ่งอะเราไม่ได้จิบมือถือมาด้วยเราถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็อยากเอาท้องฟ้าสวยๆตรงนั้นอ่ะมาอยู่บนตัวเรา
เฮ้ยไอเดียใช้ได้เลยน้องเจ
แล้ว
เจ
มันเหมือนมันเป็นการแบบช่วงเวลาที่ดีอ่ะในการที่เราจะตื่นขึ้นมาแล้วเราเห็นอันเนี้ยถ้าคุณตื่นสายกว่านี้คุณก็จะไม่เห็นสีท้องฟ้าที่สี
พูดดี อ่าฮะ เสร็จอากงเสร็จ
เป็นช่วง twilight เนาะ
เออ
อากงวิ่ง
ใช่
ใช
วิ่งตอนเย็น
่
มันเหมือนเป็นรางวัลของชีวิตอะค่ะที่
เออเออฮะ
ใช่
รางวัลของคนตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยโอ้โห ฟังฟังนะครับ ทุกคนคอนเซปต์แบรนด์คอนเซปต์แบรนด์คอนเซปต์ในการออกแบบสีใน รุ่นเปิดตัว มันเป็นอย่างนี้
ใช่
นี่พี่ไม่รู้ผมไม่รู้นะว่าน้องคิดไว้แบบนี้แต่ว่าพี่อ่านความโปรยกับดูสีเสื้อมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริงเพราะฉะนั้น อากงจะใส่เสื้อครอปให้ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยชื่นชมน้อง JR ชื่นชมน้องเจมากๆ ที่คิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาที่คิดแบบเปิดตัวได้ปังมากแล้วก็มีพี่ๆน้องๆก็ช่วยกันแบบส่งเสริมกันเต็มที่
ใช่ต้องขอบคุณมาก
ใช่ต้องขอบคุณทุกคนมาก
อันเนี้ยเป็นเรื่องดีนะในวงการอ่ะคือแบบเราไม่ใช่แบบเฮ้ยอันนี้ทำแบรนด์ทำเสื้ออะไรแบบ
ใช่ใช่ อืม
เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนในวงการเดียวกันเรา
ถูกต้อง
ๆใช
ต้อง
่
เห็นใครอะไรสนับสนุนซึ่งกันและกันดีกว่า
ถูกต้อง
ใช่ไหมน้องตั้ม
ถูกครับ
คือ
โอ้โหตัดมาตอน
ถูก
<laughs> ต้องบอกว่า
เฮ้ย
อันนี้นอกเรื่องไม่เกี่ยวกับเสื้อแล้ว
อ่า อ่า
เราบอกว่าแบบวงการอะวงการ influ อะที่เป็นวงการวิ่งอะเจจริงๆอะเป็นวงการที่สองเจเป็น influ สายอื่นมาก่อน
เออ เออ อ่าฮะ อืม
เจแบบเป็น beauty เป็นแต่งหน้าเป็นอะไรไลฟ์สไตล์มาก่อน
อ่า อ่า
วงการตรงนั้นกับวงการวิ่งอะมันเจรู้สึกว่าที่เนี่ยมันคือความจริงใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจอะไม่ว่าจะแบบพี่ๆหรือว่าเพื่อน
เออ
influ ด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยเจรู้สึกว่ามันเป็นวงการที่โคตรอบอุ่นเลย
อ่าฮะ โอ้โหนี่
แล้วมันทำให้ เจอะยังทำสิ่งในที่เจเกลียดที่สุดอะ
อืม
อยู่2 ปี
<laughs>
อืมอืม
เอ้ย
เอาจริง
เออ
ที่ทุกวันนี้ยังวิ่งอยู่เพราะว่าทุกคนเลยนะคะ
เพราะว่าทุกคนโอ้ยขอบคุณมาก
ใช่
ฟังแล้วรู้สึกพลังบวกเลย
ๆพี่ก็เหมือนกันทุกวันนี้ที่ยังวิ่งอยู่เพราะหลานๆ
ไม่เอาเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไม่ใช่เฮ้ยพวกคุณอะยัดเยียดให้ผมนะ
เออ มันเหนื่อยเนาะวิ่งอ่ะ
เหนื่อยนะแล้วยิ่งสาวๆเงี้ยสาวๆจะแบบเป็นแนว
เออ
influ เรื่องความสวยงามมาก่อนนะ JR นะเอาเขามาวิ่งแบบนี้นะต้อง take care เป็นพิเศษ2เท่า3เท่าเลยนะ <laughs> ขอให้แบรนด์เสื้อของน้องทั้งสองท่านปังๆมากๆครับหลังจาก
ๆครับ
ยังมีโอกาส pre ได้อยู่
ใช่
22 กันยานี้
ถึง 22 กันยาครับ
ไอ้มีเร็วๆนี้มีจะมีทำแขนสั้นไหม FC ถามหาเยอะ
FC
อ่า FC ถามหาเยอะก็เดี๋ยว
ลองเดี๋ยวให้จบรอบพี
สำหรับแผนการใช่เดี๋ยวรอดูครับ
เดี๋ยวว่าจะทำแบบสอบถาม
อ่า
ใช่
อยู่แบบ
อ่าอ่าอ่า
เออถ้ามีคนอยากได้เยอะ
เราจริงๆเราอยากรู้ feedback ใช่เราอยากรู้
อ๋อ
feedback ของแบบทุกคนว่าแบบเฮ้ยใส่แล้วเป็นไงอยากให้ปรับตรงไหนอะไรเงี้ยอยากให้แบบ feedback ได้เต็มที่เลยเราอยากรู้จริงๆครับ
ครับ ครับอ่าอ่า อ่าฮะ ขอบคุณมากๆเลยน้องเจ JR และเจลาโต้ ที่ ทำแบรนด์เสื้อนี้ขึ้นมาแล้วแบบสีเปิดตัวนี้แบบประทับใจ
ยูนิคอม
มาก โดยที่เราจะไม่ได้ใส่นะ
อืม
แบบพี่แม่งก็แบบแนวติดอยู่แล้วอะเห็นแล้วแบบมันพลิ้วไหวพลิ้วลอยเบาสบายไปเองในตัวเลยสำหรับสีนี้ รอดูอากงจะถ่ายรูปเสื้อคอ
ครับ
ครับใช่ครับ
คุณตั้ม
ครับ
คุณเหลืออะไรไว้ให้ คุณเหลืออะไรให้ผมถ่ายช็อตเด็ดมั้งอะ น้องเจไปห้องน้ำก่อนไหม เจอาไปห้องน้ำก่อนไหม
ทำไมอะครับ
แล้วจะถ่ายช็อตเด็ดกับเจลาโต้
ใส่เด็ด
คนนี้ต้องบอกว่าคนนี้เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างให้อิสระแล้วก็เขามีขอบเขตที่ค่อนข้างกว้าง
อืม อ่า
ตายตายตายกูอิจฉาทั้งเรื่อง
โอเค
แต่ง
งานอิจฉาทั้งเรื่องความรักเลย
แต่งตัว แต่งตัวโชว์ได้แต่ว่าเขาต้องอยู่ด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยสมัย ที่อากงยังมีแฟนอยู่อ่ะอากงแม่งเป็นแก้ไม่หายอากง
โอ้นานมากแล้วนะ
โคตรขี้หึงไงโคตรขี้หึงจริงๆเลยแบบ อะไรที่อะไรแบบอย่าอย่าอย่าแล้วมันจะกลายเป็นแบบไป toxic ใส่เขาอะ toxic ใส่ผู้หญิงอะ
อ่าเข้าใจ งี่เง่างี่เง่าเออ
เอาสิ่งไม่ดีเอาสิ่งงี่เง่าไปใส่เขาเธอห้ามแต่แบบนี้เธอห้ามแบบนี้เธอห้ามอยู่แบบนี้
อืม
แต่ว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วดูสองคนนี้เป็นตัวอย่าง
ถ้าตอนนี้อากง
สองคนนี้
มีแฟนแฟนอากงก็ต้องห้ามใส่คอปเหมือนกัน
เฮ้ย
ห้ามอากงใส่อ่ะ
เราทำเพื่องานไงเพื่องานทำเพื่องาน
เอาทำงาน
เสียสละเพื่องานเดี๋ยวต้องพาน้องไปร้านขนมหวานต่อ
อ่า
เพราะว่า
หวานก็ดูหวานกว่าหน้าผมอีกเหรอ
คุณตั้มคุณช่วยพาเจเข้าน้ำทีวะนี่
ขยันไม่ต้องพาหรอกผมตั้งกล้องให้
เขาเหอะเดี๋ยวจะให้นางเป็นคนถ่าย
เดี๋ยวเอ้ยดูดิ
เออ อากงไอจังๆเนี่ย
นี่กินของหวานซะด้วย พาน้องมันลำบากแท้ๆ เดี๋ยวรอของผมมาก่อนไม่เอาอันนี้ให้อิจฉาให้เขากินกันสองคน
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยผมมาก่อน Crepe a Day นะครับ 111 Food Avenue ริมถนนเลย ลุงตั้ม
ครับ
ทำไมมีร้านนี้มีประวัติอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่เคยมีอะไรนะ
โอเคตัว ตัดจบ
ไม่มีมุกอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีเดี๋ยวผมรอช็อตเด็ดจะช็อตเดียวอ่ะ
อ๋อ
อร่อยค่ะ
ดีอันนี้เราถามน้องแล้วว่าน้องมีคิวทำงานอะไรต่อช่วงค่ำนี้เปล่าน้องไม่มี
ไม่มี
ลุยฝนมาเลยค่ะ <laughs> ลุยมาเลยถ้าไม่มีก็ลุยมาเลย
ใช่ลุยเลย แล้วที่สองคนนี้มีโรงงานไหนกันต่อป่ะครับเนี่ย
ก็ถ้าใกล้ๆก็มี ASICS ครับวันที่22นี้
เอซี่
อ๋อเจอกันเจอกัน
ใช่ เจอกันครับ
ไปพูม่าป่ะไปพูม่าไหมอาทิตย์ต่อไป
ปูม่าไม่ได้ไป
เฮ้ยภู
ก็
อ๋อ
มิไอเอทำอะไรอยู่วะ รองเท้าน้องเจก็มึงไม่ส่งให้เลย
ส่งไซส์เดียวได้สองคนเลยนะ
เอ
มาได้นะคะ
อ เออ
เข้าได้ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเขาใส่คนละข้าง
อะไรไม่ใช่กับไซส์เดียวกัน
เอาใส่เดียวกันเบสิก
คอยลุ้นนะว่าน้องเจได้มีคอนเทนต์อะไรสนุกสนุก
ซับหนึ่ง
ไม่ใช่ดิเวลาเราก็ไปแอบถ่าย
นี่ทำไมเราไม่ทำคอนเทนต์เนี่ยชวนอากงเต้น
นู่นนี่นั่น ให้เจอนะ ได้เสมอคงพร้อม
เจชายเขาบอกจะทำ sub 40
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอเต้นก่อนแป๊บ
เดี๋ยว
ไอ้เจชายจะทำ
นึง
sub 50ด้วยการวิ่งถอยหลัง
เฮ้ยงั้นก็น่าลุ้นนะ
นี่แล้วเอซิกรออะไรน้องเจไม่มีอ่ะ
ใช่เจหญิงไม่มี
นี่
ASICS นะ
นี่
สายเดียวกันนะ
อ้าวแล้วทำไมเจชายไม่ซื้อให้อ่ะ
ฮะ เรามี
อ้าวปากสั่นอีกแล้ว
เรามีแล้วเรามีสกายปารีส
นี
เขาซื้อ่ให้วันเกิด
อุ้ย
ซื้อที่ญี่ปุ่นใช่
ใช่ซื้อ
อ๋อใช่ใช่จำได้จำได้
คุณแขกรับเชิญต้องสัมภาษณ์มากๆน้องเจลาโต้ แล้วก็น้องเจรัน
นี่เลยครับ
ที่ให้เกียรติสละเวลามากินข้าวพวกเราเย็นวันนี้ขอบคุณฝากด้วยนะครับ Reflection BKK
อืม
เป็นเสื้อวิ่งคุณภาพของน้องๆทั้งสองท่านนี้
อืม มันน่าสนใจตรงใช้เลเซอร์ด้วย
น่าสนใจแล้วก็อากงรับปากแล้วเดี๋ยวอากงจะถ่ายเสื้อครอปให้น้อง ถ่ายนี่คือตั้งใจถ่ายอยากได้จริงๆนะไม่ใช่แบบเอ้ยทำมันถ่ายให้น้องให้น้องนั่นใส่ครอปเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
โอเคแล้วก็เรื่องงานวงงานวิ่งอะไรก็ฝากน้องทั้งสองคนด้วยเจอน้องหนีไปเลยนะครับเดี๋ยวจะโดนจับเต้น
โดนจับเต้น
เมื่อกี้บอกจะเอาอากงมาเต้น
หรือไม่ก็โดนสัมภาษณ์
โอเคขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ว่าใครถ่ายนะผมไม่สนใจนะ
ผมนี่แหละครับ
เจครับตามธรรมเนียมครับมาปิ้งย่างกับอากงมันต้องมีช็อตเด็ดสักช็อตหนึ่ง
ค่ะ ได้จัดไปค่ะ
ขอคำใหญ่ๆนะ
ทำไม หนูอะกะว่าจะหั่นให้เนี่ย
น่ารักจังเลยอ่ะดูแลผู้สูงอายุดีจังเลย
ใช่เนี่ยในเงาสะท้อนนี่เขาเห็นด้วยนะครับว่าใครถ่าย
แล้วไม่มีเกรงใจกันเลยครับ
เลือดเย็นมากครับผม
ดูครับ
อืม
เจ๊
อื
กล้วยชิ้นเบ้อเร่อ
ขอคำหนึ่ง
ม อื
อ่าเต็มปากเต็มคำ
ม เคฟที่อร่อยที่สุดในชีวิตไหมครับ
นิดนึง
แต่เจจะบอกว่าตั้งแต่เจคบกันมาเขายังไม่เคยป้อนผมเลยนะพี่
ใช่ไหม
อ่าเคยใช่
ไม่ใช
่
วันกันบ่อยอยู่
ใช่
คุ้มแล้วเทปนี้คุ้มแล้ว
งั้นตามธรรมเนียมเจชายต้องป้อนผมพี่
อยากเห็น
โอ้ย
อยากเห็นอยากเห็น เดี๋ยวพอดีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันดูไม่จืดเลย